จะชูนะกา
ตอนที่เจ้าปั่นโพสกรรมน่ะ ตอนเอาท่าประม่วง
ตั้งเกาไหม
ปั่นตอนเออคุณยายสุขังกับพี่น้องในงานมาปูนตุ้นตา
โอ้ อีอา
อย่างมาหน้ากิน ก็ข้ามือในอยู่และได้มองมนเศร้าอายุแม่เจ้าเก้าสิบเอ็ดปี คุณยายสุขภาพแข็งแรงมีบารมีอยู่ดีกินดี หนอพี่มีบุญบารมีคุณยายโป๊ะ
ครับผม
ก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพใสลูกหลานกันเอา ตึกมาได้เจ็บขาเจ็บเข่าเป็นโรคมนเศร้าโตไปตั้งอื่น แถมกำคือคุณยายอายุยืนนานอยู่กับลูกกับหลานไปเมินเมินเนอแม
วันนี้ก็ทำบุญเก้าสิบเอ็ดปีจะลากเอาสปีมาเป็นต้นเป็นเก้า
่ เจ้า เพื่อคุณยายเป็นร่มโพร่มใสให้ลูกเต้าเหล่าหลานไปเมินเมินเนอ
ที่วัดสันตุกานันเล่าออกความมาโศกเศร้าให้ดีไปไกลไกลสัตว์เป็นข้ออดตาลายอะไรกาว่าอุบาทนะสนีจันไล ไลก็เจ้าว่าแม่ในของมานาโคตไว้เสด็จหนีห่าง ถ้ากะจักว่าสัพพะโลโกวิวัตสันโตโลกายพินาศมาติภวะตัวตลาโยอะไรกาขอจงอภินาศอย่าได้มาบังเกิด นันนี้ไปสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยเปลี่ยนข้ออันกับตั้งลายของคือมันดีห่าง
พม่าข้อไปดีไปแล้วนะขอยกมือสาวันดากราบน้อง สิ่งดีองค์นี้กูมาปกป้องนาพี่น้องบ่มีปัญหา ปัดป้อนคนแก่คนเฒ่า ลูกเต้าตั้งใจป่ามา รอพี่นาสุขีที่ข้าเหมือนกันตลอด
ครับผม ปังกระโดดทองพอเลย
เนี่ยโอ้ เป็นได้เป็นการต้องเอา เจ้าโซ่แต่ใจบ่ต้องเป็นห่วงเป็นหาถึงไหนถึงกันจ้างมันเตอโต มันบ่เหมือนเจ้าแม่เจ้าพ่อพี่น้องของเฮาไปช่วยกันขนาด แผ่นกำเอาองค์ดีมาหักษ ยายคำตั้งวัดวาอารามเปิดก็ตึงได้สา
นั่นหลับได้เงินมื่อน่ะตื่นได้เงินแสนเงินได้เงินสาวหาวได้เงินล้าน หาวเลยหาวเลยได้เป็นล้าน
เออห้าวอ่ะ อ่านี่คือกินกับบ่
หลวดเอาปอนามาปาเลสิบสาวเจ้าบ้านคือมันถูกเลขคือมันถูกหวย มีรถนะมีตึงละจะนึกสิ่งไหนขอให้ได้ทำนั้นนะมีเงินติดตัววันละหมื่นละพันเที่ยวให้สปานาดูตั้งร้องเพลงต้อยต้อยต้อยแหล่ละต้อยแหล่ละต้อยแหล่ละต้อยต้อยแหล่ละเที่ยวแหล่เที่ยวแหล่ ละเทเท หาคาสิกังงานแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น
นี่หาเพลงเจ้าที่
ละเป่าคุยละพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็เล็บเล็มยา อันนั้นละกบร้องอกอกอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องยามเมื่อเวลาปวดลามเฮ้ ฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ เฮ้ ฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ เฮ้
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
โอ้ อายุเขานะชื่อ
ลูก
เพลงนี่มันจบแล้ว
ส่งมาใส่เกินเพลินปั้นสวยเหลือเกินอ้ยากไกลจริง
แล
เป็นเขาสีก็ตี ก็บ่ได้ตีก็พูดได้ใด
จบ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 
อสวดทรงงาองค์เอว
โอ้ยอาดังงามสายนะครับแม่ลีลีสนอ
สา ลี สนอง
วาสนา ไอเดนะ
ได้บ้า มีบุญขอสักที ไปไปสิ
แม่ปะ
โอ้
โอ้ยมาแล้วแล้วบอกเฮ้ยห้ามาละ
ไปไป แล้วก็เพลง
ชอบแน่น่ะ
เพลงตัวห้องแล้วห้องแล้ว
เอามาไว้ลู่ให้เรียบร้อยล่ะ
จะมาน่ะ
อายุกวันโนสุขังละปะลังคือสมดังกรรมชัยวัดละไปอ้างจะได้ป่านปนสิบสาวเจ้าบ้านขอคือละอยู่ดีขอคือละมีโจ
น่าเข้าไว้กินมันยังม่วนคนเดียวแม่พี่บ้าน
ละมีใจ วันนี้นะปีน้องนะเปิ้ลก็ได้กันลังไหลคือมีโชคมีใจนี่เหมือนกันนะตึงโบ
กะปันปอนพี่น้องอยู่ม่วนกินหวานมายายสุขำมั่งมีเงินล้า
เอออีกา
น นี่ก็
เออ
ก็อยู่ม่วนกินหวานเมื่อมากะบางงานละอีน้องกะไฟข้าขอบคุณหลายหลายมาช่วยกันแต่งกันคิดตั้งใจตั้งจิตบ่เฮือความวุ่นวายนอ พี่นายสุขกายสุขใจอันใดบ่เต่า
โอ้อีกกันยังแฟนหน่อยไหม
เอาดีๆหรอก
เอาได้ดีเรียบได้กี่เข้า
ฮัลโหลโลโล ไปเมืองโต โดยปีเงี้ยว หนทางกดเลี้ยวขาน้อยจัง ขอ ทางหนทางเส้นนี้ก็เป็นถนนก็เมืองพานเอ่ยป้อเฮยป้าสีปูเลยป้าดเกินตุ้งเดิง มงแส มงแส แสมงตะลุงตุงมง
แหมก้อมแหมก้อม
เซ เล เมา ปะเดียวปองซก ไปเล่นไป ปองก็เสียตึงโลกตึงลานเล่นไป แผ่นน้อยก็เสียตึงปีนตึงลานดอกเจ้าปีน้องจะกี่เพื่อหอจะขึ้นบนอากาศ มงแซ มงแซ แซมงนะกะลงตุงมง
เฮ้ย
เซ เล เมา ปะเดียวปุกซึก ขาบนาบลึกนะก็บ่ได้ถอดสายทงน้ำเก็บเก้ามาจองเอาคนบ่แมวพงตา วันลงแล้วก็ติดตะแถวตาฟัง มงแซ มงแซแซมงละตะลุงตุงมง เซ เลเมา มาเดียวบุกสุก ทำ เป็นกุ๊กละกะเดียวว่าเป็นนะ
โอ้แม่ว่ามัน
ทำไผ่
หามไผ
พอตาเจ้านึกว่าของงัวของควาย น้องพี่นายพ่อแม่พ่อไปมันเป็นหำจังปี มงแซ มงแซแซมงละตะลุงตุงมง
เฮ้ย
มงแซ มงแซ แซมงละตะลุงตุงมงมาถึงเวลาตึงบ่มองโมนะเศร้าละคนละแก่คนเฒ่าละตึงบ่มีปัญหา
เออกะ
ขอบคุณนะเจ้าพี่เจ้าน้องมาเดียวต้องมันห้องแล้วกา เฮ้ยพี่น้องจังจ้อยจังซอยอย่าเอาปอนมาฝาก
แล้วคุยไปอยากกินข้าว
เดี๋ยวก่อน บอกว่าแต่ว่าดีพอสิบเอ็ดโมงบ่ายคนได้เขาก็อยากเข้า ปั่นบนคนแก่คนเฒ่าตัวน้องเนาว่าบ้านเฮาสุดยอด แข่งกันขอขอบคุณพี่น้องลูกหลานงานคุณยายสุขมาคนว่าสุดยอด
นักอะไรว่าใจเนี่ยกะใจยัง พมากำลังสมมาคิด
หลังว่า หลังนา
ลำยังลำ
ไม่หลัง
ละขอท่านละผู้ฟังก็จงมีเดชฤทธิ์ติดตั้งต่อนี้ละเป็นนักอลวงลายวันนี้ได้มาสอมาจอยจะปั่นปอนเฮือหญิงใจ นายก็เจ้าแม่น้องละนี้เป็นปอนจังซอคนทุกคนยาก นะสุขขังนะสุขขาเกษมใจพัฒนาสิ่งใดขออย่าได้ครับของมีพลังยิ่งใหญ่มาตาภัยพาคอมีวัฒนศาสตร์แก่กาเดทัน ละไปไปก็มีละปีน้องคือมีโจกมีใจตีเปิ้ลลังไหลมางานถึงโม
มาตอนปีน้องมีเงินมีคำอีน้องไฟคำก็สุมาเปิดไว้
ครับผมวันนี้ก็แต่พ่องเล่นพ่องนะแม่เนาะ
ก็บอกว่าสักฟ้าบังเหนือบังใต้ยกมือไว้ขอไปมือสาขอสุมาเจ้าพี่เจ้าน้องเดินบ้านตึงปองหลังไหลป่ามา น้องพี่มาลวดขอสุมาคนเท่าคนแก
ครับผม
่ ก็จะขอสุมาพี่น้องตั้งหลายน้าผมต้นลายปากันมาแม่วันนี้อวยพรมาเกิดเธอคนแม่ ความสำเร็จเพื่อเพิ่มทวีคน นอพี่นุ่มนะปิดหน้าบุญของสัตตาน้อยใหญ่ ก็เมื่อกินบุญการสองเจ้าเปิดมาปิดกลางดาวเปิดก็ตึงคำได้บุญกินบุญตาลปีไทยอย่าบอกพ่อใจไอเขาเฮียงก่อน
ครับ
แถมกำมาลูกของพ่อนี่ก็แถมกำได้แต่งงานกับอินปานอีปอ
โย พระนมขอถวายบังคมกราบลง
เจ้าเปิดมาหาพอกินว่าตานกันตัวนอ
ครับ กระตาดวงบุพามาลาดอกส้มมาละผู้เพียรละมาทุนบุมพา ปอกอนุญาตเจ้าตี เมตรณีเตวบุตรมาดา ลากระเจ้าท่านนานเจิญดวงวิญญาณปิ้งมาบ้านเก่า ละไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยังสถาน ขอเชิญ ดูแลพ่อเฝ้าเทวดาอารักษ์เทพเต้าในคงนั้นเราเอาวิญญาณมาส่ง เฮียก้อนเสียงจ้อยเสียงซอบขับเตรียมมาเสียงสวรรค์นำดวงวิญญาณตั้งโมลามาโมลุก
ฟังเทวบุตรกับแขนปังขวาเทวดากับแขนปังซ้าย
ครับผมเออวันนี้คุณแม่สุขคำได้กินได้ตานเนอะเจิญดวงวิญญาณตั้งลูกตั้งหลานมารับโดย
และจังวิญญาณบางเหนือบางใต้จูมาทราบใจจูงเจิญมาหาคือเปิดหนทางเปิดมาจุดพร้อม
ครับ
มารักน้องยาองค์เทพเทวา โน ที่นาจุติลงมาตามที่กำเนิด
ครับผม จะอยู่ไหนก็จ้างเนาะนะครับของมารับของกินของตานเหียสกรรม
กระบุญกินบุญตาของลูกเต้าเหล่าลานไปอยู่ในกันสุดแสนบันเสริฐคุณยายสุขคำแม่ได้กำเนิดบุญจูมาเปิดทับว่าเอาเนอ กินตาลูกเต้าสองคนจะได้ส่งดวงวิญญาณเพื่อมาฮับครัวตาที่แม่ตามต่อ
เจอนาเตวาบุตรจุงแคนาปังขวาเจอนาเตวดาจุงแคนาปังซ้าย จะอยู่ดงนาจะอยู่นาป่าใหญ่จะอยู่นาป่าไม้อาคีลีเขาคอนไปคำละคณะตาฟังขอเนื้อพักเนี้ยอยู่ที่เดิมที่นอนนอนก็เจ้าแน่นอนให้จะขอวิงวอนปิ้งมาบ้านเก่า วันนี้แม่สุขคำก็ได้กึดตึงหาสลักเงินคำนี่คือลูกคือเต้ามีตึงนะเครื่องดื่มอาหารแต่เล่าตึงนะบัวเอาที่หลังไหลมารวม นะบุญตานจะได้นะคือกับเราดวงนะวิญญาณนะของอาตึงลานนะของอาตึงลูก
มาสวัสดี ขอที่ปัญหา
ได้แล้วอันนี้เป็นจอยเฮ้ย
เมื่อแม่มารดา
โอ้โหอย่างเงี้ยเนี่ยป้าขั้วหอมไหมกันเนี่ยเนอะป้าขั้วพริกนั่นเนอะ
น้ำเข้าไปเลย
นะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้ำก่อนอ๋ออ๋อ โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้หักเรื่องละอ๋อไม่มันโอ้ไปกินนี่ได้ยังไงเนี่ยหานเปิดคือเข้าไปได้อยากเข้าแม่ มาโอ้ไปได้ เอาได้ได้ได้
มือเกมเนาะมือเกมแล้วเนาะ เป็นไงก้า
อันนี้แตกอะไรเนี่ยไปเลยน่ะ
แต่นะก้า กินอะไร
อ๋อโอเคเลยกินแล้วก็สดชื่นเลยก็ได้
กินละเอาให้ดูแล้วสมัครว่ะ
เดี๋ยว มาใจหันก่อนกี่ขนมเส้นก็อยากกิน
อ๋อ
เส้นขนมเส้นมันตั้งหูดังเนาะอืม
อ๋อ เอากับพุทธสะดุ้งสะเด็นไปตกไปเสี่ยงอะไรอย่าง
เออของแต่นะ
กำลังจ้อยกับพุทธกึ่งพุทธกลางนี่
ของแต่นะกันสมัครแต่นะ
อ่าหายละหายละ
เออหายแล้วนะเจ้าละ
เอาก็ได้จอใหม่เนาะ
เจ้า
เอามาหมอนะเอามาหมอ
อ๋อก็ลืมแล้วว่าแดน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เออไปลืมก็ได้
โอ้พัดลมเนอะนะเจ้าระวังเนอะ มาสวันนี้ขอจี้ปัญหา
โอ้อีกะอีกะ
เมื่อแม่มาดา ป้ามาลูกน้อ
อันอันนี้จอยเรื่องยัง
ย โอ้ยเฮ้ยกำลังปีนอยู่พระคุณแม่เพราะว่าเราหักดวงวิญญาณเมื่อกับ
ฮะ อ๋อจอยพระคุณแม่ เจ้า
อ่า
เอาทั้งลูกของคุณแม่
ลูก แม่แม่แม่
เนาะนะ
ลูกประภาสอน
ครับผม
ลูกประภาสอนเราคุณประภาสอนคุณสรศักดิ์เจ้า
แม่ละเจ้าเจ้า ครับ
อ่ะก็เลยว่าพระคุณของคุณแม่คุณยายสุคำที่ได้เลี้ยงลูกเต้ามา
อ๋อ ครับครับครับอ้าวอ้าว
อืม
เอาเอาใหม่
แม่นอกจากได้ละฮะมันอยากกลับมามาถามเฮาเอง
อาการนี้มาถามละ
พุทธเกิดพุทธกลางอะไรแม่เฮ้ย
อ้าวปึ๊บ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 
มาสวันนี้ขอจี้ปัญหา เมื่อแม่มาดา ป้ามาลูกน้อย
เนี่ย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 
นะฮะ
เป็นลูกเขาบอก
ฮะ
เป็นลูกเขา
ก็อย่าเปิ้งว่าน้องบอกเคยมีลูกนะ
โอ้ก็เป็นยังได้กันเขากับที่เตะมันมันต้องมีมิวสิกวิดีโอกัน
เออ อ๋อ มิวสิกจะบอกเปิ้งกินข้าวแล้วอย่าเปิ้งว่ะ
อ๋อ เออก็เป็นยังนะ
เป็นเออเป็นหาวใจเป่าโศกซอย
นอนน่ะนอนน่ะ แอนแน่ เออชอบลำ
ให้น้อยหนาวจอยสันจะ
อืม
มืดหน้าตาลายปิดไปสปะอยากกินลูกสองน้องเก็บ
อ๋อไอ้โดนลำอ๋อนี่อ๋อนี่เป็นลูกได้ไหมล่ะ
โอ้ เปิดจะมาปุ๊บคะแนน อ๋อ
อ่า
ไอ้หน้าลูกน้อยลูก
ครับ
คะแนนนี่มาชมหน้าชมตาลูกนอนสื่อลูกนอนหงายลูก
แม่มือตาบอกก็ได้แม่
เออมือนอนหงายนอนหงายนอนหงายเออนอนหงาย
โอ้นอนไงช่างหาแต่แม่หมอเว้ย
ฮะ
มือตามันได้นะ
เออน่าจะได้ลูก
เออมันมีลายมาไงแม่
เอาลายมาอีกอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยได้จะนอนอยู่ได้น่ะ
โอ้
อ๋อไอ้น้อยมาห่มนอนอย่างอี้ไว้นะว่า
อีกาเอออีมันมาโดนแฉงอ่ะอืม
อ๋อมาโดนแสงอุ้ยเยี่ยมจังเลย
เออ แล้วมันมาได้รับอ่ะอืม
อ๋อเข้ามาใกล้ๆ
อัน
เออเข้ามาใกล้ๆลูกเออ
แม่นะ
มันไก่แม่อ๋ออีแม่เขาก็กินข้าวไปแล้วเนอะเจ้าก็อย่ากอมลูกเจ้าไปเนี่ยลูกก็ไม่ได้กินข้าวกินปลาแม่ถ้ามันหันแม่เขากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมันจะหันมาได้น้ำลายมันจะย้อย
คดีแบบ อืม
ลูกเอาหน้ามาใกล้หน่อยลูกเอาเยอะมาหน่อยเข้ามาเนี่ยเอออีก
โอ้โห
เออ
แม่
โอ้เออจุดก็แบบว่าโอ้เอาจะกินน้ำซุป
โอ้แม่ ไอ้แม่
ฮะไอ้อย่างลูก
มันฉาบยังวะน่ะ
เออน้ำมันลูกไปสับมันอย่างนี้แม่ช่วยมันยังดีละ
อืม ครับ
เมนเออเมนหาวใจเปล่าโศกซอย ใครน้อยหนาวจอยสันจะมืดหน้าตาลายเป็นไปสปะ
แม่โอ้โห
อยากกินลูกสองน้องเก็บ
ไม่แม่ฮะ
ของกินไก่มักกอยว่ามาเม็ด เปรี้ยวหวานมันเกมว่าหากออกเสียง ไอ้ไม่เข้ามาใกล้ลูกเข้ามาใกล้แม่ไอ้ลูกแตะแตะแตะจะส่องตาลูก
อืม โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่นะ
ฮะ
มาเอาละมานอนละ
โอ้ไอเป็นเอ็มวีเนี่ยบัดจดกระจ้อยยังคุ้มเกินคุ้มกลางเนี่ย
โอ้บ่เป็นไร
โอ้
ขนาดจ้อยเกิงเดียวมาได้อยู่ก็มาได้นะ
พระโมสังโฆ
อี อีแม่ก็มาอาบน้ำอาบหนองนะพ่อ
โอ้อีแม่อาบทุกวันนะลูกเนอะ
อืม
อีแม่อาบไปได้แต่ว่าเตียวในอีแม่ไม่ได้ซักไปได้
โอ้โหอีลำเหลือตั้งดังงึดอ่ะ
สี่วันนะลูก เอ อเนี่ยแม่ไปงานสี่วัน
ไปมาสักเรื่อง
วันนั้นไปเจียงไฮ้วันฮือไปเจียงเสนวันนั้นไปเจียงของวันนี้พดมาลำปาง
อืม เออ
เตียวในเตียวเดียวนี่อีแม่ใส่ได้สี่เตื้อนั่นล่ะ
โอ้พ่อใส่ได้เหลือสี่ตัว
โอ้ อันตอนไหนนี่หาสวยยังดีคัดสี่สวีวันอย่างดีอะเจ้าแต่ว่าการใส่นี่นะพี่น้องถ้าอยากประหยัดเงินนี่ฟังสูตรของปุยฝ้ายได้
เออ โอ้มีสูตรด้วย
ซื้อมาตัวเดียวนี่นะมันต้องไปซื้อที่มันแปลงๆอันที่มัดโดยกันไปปลูกนั่นนะ
คุ้มเลยแหละ
เออคุ้มเลยอย่างวันแรกที่เราซื้อมาตัวใหม่นี่เราใส่อย่างเก่าเลยแบบเดิมนะตั้งหน้าแบบแบบที่ก็ใส่กัน
เออ อ๋อใช่ทั่วไปเนาะ
เอาใส่ทั่วไปเขาบอกวันที่สองนี่ง่ายง่าย
อ๋อแบบที่สองเนาะ นี่ไหน
เอาตั้งหน้ามาเป็นตั้งหลัง อ๋อแต่ว่าเตียวลำบากเลยเนอะการเตียวนี่มันจะขำหน่อยเนาะมันขำเตียวขำขาเขาหน่อย
โอ้ ถูกว่าไปเลยซาเต้น่ะ
อ๋อ เตะน่ะเตะเตะก็ได้อินก็จะหลุดฮะอ่ะแล้ววันที่สามวันที่สามนี่ง่ายๆปิ้นตั้งนอกมาเป็นตั้งใน
อันนี้วันที่สองนะ อ๋อวันวันที่สาม ปิ้นจะนอกมาเป็นทางใน
เออลมตั้งในมันออกแล้วหรอ
โอ้
อ่าแล้ววันที่สี่ที่สูทราบกินอ่อยอ่อยนี่นะ
โอ้
อันนี้ปิ้นมาใส่อย่างวันแรก อ่าน่ะแม่คุ้มขนาดเตียวในตัวเดียวเจ้าใส่ได้สี่วันก่อนแต่ตั้งในนี่สวยอย่างดีเนอะ
อ๋อ อืม
คัดอย่างดีถูกแฟบอย่างดีเอาแปรงคัดเข้าถูแบบกำ
ช่วย อืม อืมช่วยฮึดตึกเถอะ
แค่ไหน
เพราะมันติดเตียวในนะกะ
เอ อก็ถ้ามันแบบนี้มันแบบทราบมันก็ของปลอมนะกะตัว
หมายว่าจะเตือปอยฝ้ายเหยหน้าจัดงานมาใส่เตียวในอย่างนี้
ของไม่จริงมันไม่ส่องไม่ไหวนะอะไรละ
แล้ววันที่ห้าไปได้ไม่ใช่แล้วป่ะ
โอ้ยอะกะ
โอ้
ลมมันจะได้เข้า มาโอ้ไปเลยแม่คุณยายเปิ้นนั่งอยู่นี่นะห้ามประวัติก่อนวันนี้คุณยายเปิ้นเป็นเจ้าภาพนะเจ้าหลายด้านเลย
เจ้า ครับผม
นะเจ้ากุฏิสงฆ์นี่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน
ครับ
เออหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเออเอออีกอย่างก็ไม่รู้ละ
เอาดีๆเอาดีๆเอาอ่านดีๆ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
อ่า ร่วมสร้างกุฏิสงฆ์เนาะ
แล้ว สาราโรงครัวสามหมื่น
อ่าสามหมื่น
รับเป็นเจ้าภาพพญานาคสององค์เจ็ดหมื่น
ตู้
เอา ถวายเก้าอี้หลุยหนึ่งชุดหนึ่งหมื่นโต๊ะเตียงสิบตัว
เอา
สามหมื่นและทางจอห้าหมื่นห้าโอ้
โอ้
สุดยอดเลยตอนนี้
จ้างซองมาห้าหมื่นห้าบาท
ห้าหมื่นห้าเรายายเนาะในน้ำปลาของไทย
โอ้
แม่สีเนียนกำลังหูกัน
แฮมแฮมเหลืองอย่างแล้วนะฮะ
อ่ะอย่าง
พวงมาลัยสามหมื่นห้า
โอ้
อ่า
อ๋อเดี๋ยวจะให้ส่วนตัวอีกคนละหนึ่งพันโอ้พ่อพ่อเขาใจชอบเนาะ
โอ้ โอ้ขอบคุณนะใจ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 
ใจเดินแม่สุขคำจะจบละคุณยายจะจบละแล้วก็อันนี้คุณหูสีเนียนก็จะจบละอันนี้รางวัลส่วนตัวคนละหนึ่งพันบาท
โอเล่นก็ได้นะแม่เด้อ
ถ้าจะได้มาเตื้อเดียวเราเอา
สัวป่าไปเลยอ่ะ